สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยนะคะวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลเช่นเคยในตอนที่แล้วเนี่ยเราก็คุยค้างกันไว้เกี่ยวกับเรื่องของทิศทางทางการเมืองนะคะ ว่าแน่นอนเพื่อไทยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วแต่อย่างที่อดีตนายกทักษิณได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศไว้นะคะว่าต่อให้ได้เกิน300เนี่ยยังไงก็ต้องจัดตั้งรัฐบาลผสม แต่คนก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาว่าพรรคไหนกันล่ะที่เพื่อไทยจะไปจับมือด้วยเนี่ยนะคะกระแส อื้ออึงก็คือไปทางพรรคพลังประชารัฐแต่ในขณะเดียวกันช่วงตอนท้ายของตอนที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ยคุณเผด็จก็ได้พูดถึงพรรคภูมิใจไทยเอาไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเลยกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือว่าพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุยค้างกันไว้เรื่องงูเห่าย่อมเป็นงูเห่าอยู่วันยังค่ำ แล้วก็มาถึงว่าแหมตอนนี้คดีความต่างๆของ ตระกูลชิดชอบใช่ไหมคะ
ครับ
ไหนจะเรื่องของเขากระโดงเอย ที่อยู่ที่ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาไปแล้วนะแต่เผอิญเอาเราตรงๆเลยก็แล้วกันว่าณที่เราอัดอยู่เนี่ย เราก็ยังไม่ทราบว่าคำพิพากษาของศาลปกครองกลางจะว่าอย่างไร
ก็คงจะไม่แตกต่างจากศาลฎีกา เพราะศาลฎีกาใหญ่กว่า นะฮะก็คงจะไม่ถ้าศาลปกครองไปตัดสินตรงข้ามศาลฎีกามันก็ไม่ได้เพราะศาลฎีกา เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะฮะ
ค่ะ
เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะนั้น แล้วยังไงก็ตามแต่ผมว่าไม่ประเทศนี้คงจะไม่อนุญาต ให้ใครก็ตามไปยึด สมบัติของแผ่นดินมาเป็นของตัวเองนะ แล้วก็เรื่องอย่างเนี้ยวันที่มันเกิดเรื่องนี้คือปี64 2464เนี่ย6264เนี่ย
ค่ะ
วันที่รัชกาลที่5รัชกาลที่6ท่านพระราชทานที่ดินลงมาเนี่ย ยังเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์อยู่นะยังไม่มีใครเป็นเจ้าของนะ พระมหากษัตริย์เป็นเจ้าของแม้กระทั่งชีวิตของพวกเรานะ
ค่ะ
ณวันนั้นนะ เพราะนั้นไม่ต้องไปอ้างอิงเลยเมื่อท่านพระราชทานลงมา ให้เป็นรถไฟมันก็คือรถไฟตลอดกาล
ค่ะ
ใครก็ตามเข้าไปไม่ได้เพราะวันนั้นไม่มีใครมีสิทธิ์แม้กระทั่งในชีวิตตัวเองยังไม่ใช่ของตัวเองเลยวันนั้นอ่ะ แล้วจะไปเอาที่ดินนี้เป็นของฉันของคุณได้ไงเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องนี้มันออกเป็นอื่นไม่ได้ นะเป็นออกเป็นอื่นไม่ได้แต่ที่ ที่ต้องเฝ้าระวังนะสำหรับ ครอบครัวชิดชอบ
ค่ะ
ก็คือการได้มาซึ่งเหมืองหินนะสำคัญที่สุด
อื
เพราะว่า
ม
ในการสร้างทางรถไฟจากโคราชไปอุบลเนี่ย มีการเข้าไปหาแหล่งหินที่ใกล้ที่สุดเพราะรถไฟมันต้องมีหินรองแล้วไม้หมอนปูแล้วรางวาง นี่เหตุเกิดเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ก็ไปเจอหินที่เขากระโดง
ค่ะ
เมื่อเจอหินเยอะมาก ก็จำเป็นต้องเวนต้องกัดที่กับบริเวณนั้นให้เป็นเขตที่จะทำเหมืองหินเพื่อการรถไฟ
ค่ะ
นะฮะเพื่อการรถไฟ ก็เป็นเช่นนั้นมาตลอดไม่ว่าเราจะสร้างทางรถไฟเพิ่มอีกกี่สายมันก็ใช้หินที่มาจากแหล่งเนี้ย นะฮะ ไปทำการทำเส้นทางแล้วก็มีจะวางรถไฟรางคู่คือการทำรถไฟเนี่ยไม่เคยหยุด
อืม
นะเดี๋ยววางรางคู่ไปนู่นเดี๋ยวก็ต้องซ่อมแทงเก่าเปลี่ยนไม้แบบหมอนไม้สักมาเป็นหมอนครับ มาเป็นหมอน คอนกรีต
ค่ะ
นะแล้วก็มีการทำมาตลอด มันก็เป็นงานอยู่ใต้กระทรวงคมนาคมทั้งนั้น
อือฮึ
นะ แล้วหินที่ไปจากตรงนี้มันก็ไปได้ทั่วยังไม่เคยพูดถึงหิน ที่มารองรางรถไฟจากที่อื่นเลยเท่าที่เราได้เห็นนะคือไม่ได้ยิน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นหินทั้งหมดก็ไปจากที่นี่หมด
อือฮึ
แต่ วันนี้ รถไฟซึ่งเคยถูกพระราชทานให้เป็นแหล่ง ทำหินใหญ่ที่สุด ตอนนี้รถไฟมีอยู่ที่ไหน
อืม
ก็ต้องถามว่ารถไฟไปทำไว้ที่ไหน แล้วเหมืองที่เคยทำหินอยู่ที่เขากระโดงอะไรเนี้ย เป็นของรถไฟหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่
ค่ะ
คำตอบคือไม่รู้แล้ว หินบ่อของรถไฟเนี่ยกลายเป็นหินของบริษัทไหนล่ะตอนอยู่ตอนนี้ ไอ้ตรงนี้ที่ต้องอันนี้ตรงนี้เรื่องใหญ่เรื่องยักษ์ที่จะเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดมีการไปวิเคราะห์เจาะลึก รู้ว่าไอ้หินที่เคยเป็นหินที่ถูกเอามาทำรางรถไฟตั้งแต่เมื่อ100 ปีที่แล้วเนี่ยกลายเป็นของบริษัทเอกชนสักบริษัทหนึ่งใครก็ได้ไม่รู้ ไอ้ตรงนี้หนักเลย
อืม
ตรงนี้หนัก ตรงนี้หนักมาก
อือฮึ
เพราะคุณเอาทรัพยากรที่เป็นสมบัติของชาติมาเป็นของตัวเอง ใครก็ตามเป็นคนอนุมัติตรงนี้ต้องระวังนะ ถ้าผมจำความได้เนี่ยนะ เรื่องนี้ เกิดในสมัยประมาณปีที่พลเอกเปรม เป็นนายก รัฐมนตรีแล้วมีการไม่ไว้วางใจ
ค่ะ
เปรมห้า ถูกไม่ไว้วางใจ แล้วฝั่งที่ลงใส่ชื่อไม่ไว้วางใจพลเอกเปรมเนี่ย ถูกล็อบบี้ให้ถอนตัวออกนะ ทีละคนทีละคนทีละคน ผมเองวันนั้นบังเอิญอยู่ในที่เกิดเหตุ
ค่ะ
นะฮะที่โรงแรมแอมบาสเดอร์
อืม
นะมีการเอานักการเมืองกลุ่มหนึ่งซึ่งอยู่ในพรรคที่ยื่นไม่วางใจ ถูกล็อบบี้โดยชุดทหารนะมีทหาร 3-4 คนเป็นทหารที่มีอำนาจในวันนั้นเป็นคนใกล้ชิดกับพลเอกเปรม มาพูดจากับคนกลุ่มหนึ่งให้ถอย ให้เอาชื่อออกจากการยื่นมติ เพราะมติที่ยื่นไปแล้วเนี่ยถ้ามันอยู่ที่230สมมุตินะ ผ่าน ถ้าไม่ถึง230ไปเหลือ222หายไป7คนก็คือไม่ผ่านตก
อืม
เมื่อยื่นไปแล้วมันมีแต่ตกแล้วไม่มีการยื่นใหม่
ค่ะ
วันนั้นก็มีการยื่นไปจริงแต่ในสุดก็มีการล็อบบี้คนถอนออกถอนออกออกทีละคนแล้วคนสุดท้ายที่ถอนออกในวันนั้น ผมรู้จักกับท่าน คือชัยชิดชอบ
อ๋อ
เป็นคนสุดท้ายที่ถอนตัว นะผมมาเจอคุณชัยชิดชอบที่ ลงมานั่งอยู่คนเดียวที่ใต้ถุนโรงแรมแอมบาสเดอร์ ผมก็เดินผ่านจะกลับบ้านประมาณตี 2 ตี 3แล้ว วันรุ่งขึ้นจะอภิปราย วันรุ่งขึ้นจะเกิดไปไม่ไว้วางใจพลเอกเปรม แล้วก็ฝ่ายค้านมีเสียงมากกว่าฝ่ายรัฐบาล ก็ท่านคุณชัยก็บอกว่าเฮ้ยเด็ด จำเป็นว่ะ เห็นกับประเทศชาติ นะท่านก็พูดอย่างนั้นนะ นักการเมืองเขาคนจะพูดประโยคเดียวกันนี้หมดนะฮะ
ประเทศชาติและประชาชน
แต่หลังจากนั้นเนี่ยกระทรวงเกษตร ก็ได้มอบ การทำเหมือง ให้กับ บริษัทบริษัทหนึ่งในบุรีรัมย์
อืม
นะฮะ ออกในบุรีรัมย์
ค่ะ
อันนี้พอเหตุการณ์นี้มันก็ต่อเนื่องมานะฮะ แล้ว เหมืองนี้ก็อยู่ในเขากระโดง
อืม
อยู่ในเขากระโดง นะจากนั้นจนถึงวันนี้ ได้ขายเหมืองนั้นได้ขายหินไปเท่าไหร่อะไรไม่รู้ล่ะอันนี้เป็นเรื่องที่กระบวนการของชาติต้องไปตรวจสอบเอง ผมเป็นนักข่าวที่อยู่ในเหตุการณ์ ก็เอามาลำดับอยู่ตามนี้ความถูกต้อง ตามกฎหมายเมื่อก่อนมันก็ต้องได้ถูกต้องตามกฎหมายแหละ
ค่ะ
นะฮะเพราะมีการขอมีการยื่นมีการให้สัมปทานอะไรกันมาแต่ ถ้าสิ่งที่ให้โดยรัฐบาลในวันนั้นเนี่ยกลายเป็นสมบัติของชาติที่มาจากการพระราชทาน
อืม
ตามพระราชเลขาของในหลวงรัชกาลที่ 5-6 คุณเอาไปให้ใครคุณออกอนุมัติให้ได้ยังไง
อือฮึ อืมอืม
คนผิดในเรื่องนี้อาจจะ ไปหมดแล้วอ่ะ อยู่ในสวรรค์นรกก็ไม่รู้นะแต่ไปหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่สมบัติยังอยู่ต้องมาเคลียร์กัน
ค่ะ
ถ้าเป็นสมบัติที่พระองค์ท่านให้มากับการรถไฟ เหมืองนี้ก็ต้องเอาออกไปวันนี้ถึงว่าคุณจะได้เท่าไหร่ก็ช่างแต่คุณต้องออกจากตรงนี้ไป
อืม ค่ะ
นะผมก็ไม่ว่าเหมืองนี้ของใครของใครนะ
อือฮึ
ที่นั่นจะมีบริษัทอยู่กี่เหมืองที่ทำตรงนี้แล้วเหมืองที่ทำของบริษัทนี้จะทับอยู่ตรงเหมืองที่ ในหลวงพระราชทานหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องของ
อืม
คนที่รักชาติบ้านเมืองต้องไปหาเองผมขอแนะนำไว้แค่นี้
ทีนี้พูดถึงเรื่องของพรรคภูมิใจไทยก็จะนึกถึงคุณชูวิทย์ที่โอ้โห ไปที่ไหนก็ตามไปตลอดเลยเนี่ยนะคะตามไปแฉ จนวันหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะคะ กลายเป็นคุณชูวิทย์โดนแฉคืนโดยทนายตั้ม มาพร้อมกับหัวข้อว่าแฉไปไถไปพร้อมกับมีรูปของถุงใส่เงิน2ถุง ตอนแรกยังไม่บอกว่าเป็นใครคุณชูวิทย์เห็นปั๊บอ๋อนี่ผมจำได้ สารวัตรสัวเอามาให้ ถุงละ3ล้านรวมเป็น6ล้านซึ่งผมก็เอาไปบริจาคให้โรงพยาบาลจนในท้ายที่สุดพอโรงพยาบาลรู้อ้าวรับเงินมาจากสารวัตรสัวซึ่งมันไม่ใช่เงินที่ถูกกฎหมายนี่ก็ต้องมาคืนและแกเลยบอกว่าเดี๋ยวรอจากรับเรื่องกระบวนการต่างๆก็จะเอาไปให้ตำรวจ เรื่องราวมันก็ดำเนินไปตอนนี้ก็ไปไกลแล้วนะคะไปโฟกัสว่าทนายตั้มที่มานู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาเรื่องนี้ คุณเผด็จคิดเห็นยังไงบ้าง
มันคนละเรื่องเดียวกัน คนละเรื่องเดียวกัน เรื่องก็คุณชูวิทย์เนี่ย ไปโจมตี กัญชา
ใช่
แต่นี่มีคนที่หากินกับกัญชาอยู่ตอนนี้
อือฮึ
ถึงขั้นที่ สร้างฐานะได้หลายคน
ค่ะ
เขาก็เดือดร้อนถ้ากัญชากลายเป็นสิ่งผิดปกติอีกทีหนึ่ง
ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ถึงที่เขาทำไว้ก็จะหายหมด
อือฮึ
นะฮะก็จะหายหมดเพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจกัญชาไม่พอใจที่คุณชูวิทย์ จะพยายามจะให้กัญชากลายเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
อืม
ก็ต้องขัดขวาง อันนี้แน่นอนอันนี้เรื่องที่หนึ่ง
อืม
เรื่องที่สองการที่คุณชูวิทย์เนี่ย แล้วพรรคที่จะหนุนให้กัญชาถูกต้องตามกฎหมายได้ต่อไปเนี่ยมันคือมีอยู่พรรคเดียว มีอยู่พรรคเดียว
คือภูมิใจไทย
พรรคภูมิใจไทย นะเขาก็ต้องมาปกป้องพรรคภูมิใจไทยให้พ้นภัยคุณชูวิทย์
อือฮึ
นะ ให้พ้นภัยชูวิทย์แต่ว่า ภัยของคุณชูวิทย์เนี่ยมันถ้าพูดมันจริงๆก็เหมือน ใต้ฝุ่นชูวิทย์
อืม อืม
พรรคภูมิใจก็เหมือนเรือใหญ่ๆลำหนึ่งที่อยู่ลอยอยู่ในทะเล
อ่า
มีเรือหลายลำนะแต่ลำหนึ่งชื่อภูมิใจ
ค่ะ อ่า
พายุลูกนี้ก็พัดไปที่เรือลำนี้อย่างเดียว
เออ
นะ ทีนี้เรือลำนี้กำลังจะเข้าสู่การเลือกตั้ง
ค่ะ
ต้องการศรัทธาจากมหาประชาชน นะต้องการคะแนนจากการหย่อนบัตร
อืม อือฮึ
ถ้าถูกโจมตีใส่ด้วยแบบนี้นะ
อืม
ผมจะใช้คำว่าใส่ไคล้ก็เกรงว่ามันจะไปกระทบคุณชูวิทย์เขาเพราะ มันต้องมาพิสูจน์กันว่ามันเรื่องจริงหรือไม่
ค่ะ
ถ้าลมนี้มันเข้าไปถูกทาง เรือลำนั้นก็อาจจะมีปัญหาออกจากนอกทิศทางอาจจะมีคนพัดถูกพัดตกจากเรือ อาจจะมีปัญหาในการเลือกตั้งครั้งนี้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะไอ้ใครก็ตามที่ไปหนีไปอยู่ในพรรคภูมิใจไทยขึ้นเรือลำนี้ไปวันนี้จะลงก็ไม่ได้แล้วเพราะหมดเวลา
ค่ะ
นะก็รอแต่ว่าจะจมไปกับเรือหรือจะกระโดดออกจากเรือ
อือฮึ
นะ ถ้าจะกระโดดออกจากเรือก็คงเหมือนเรือสุโขทัยนะ เรือรบสุโขทัยนะก็คงออกไป
อืม
แต่เนี้ยเราก็ดูว่า ไอ้ลมที่พัดใส่เรือลำเนี้ย มันเป็นเรือภูมิใจไทยก็จริง แต่มันโดนอยู่ฝั่งเดียวคือฝั่งชิดชอบ
อืม
ฝั่งชิดชอบ ถูกไหม
อ
คนส่วนใหญ่บืนเรือเนี่ยยังไม่ได้โดนด้วยแต่ถ้าเรือลำเนี้ยมันต้องอับปางลงก็ต้องมีคนโดดออกจากเรือไง
ม อืม อื
นะฮะ
ม
ออกจากเรือตอนนี้เราก็ไม่รู้ใครจะเป็นออกจากเรือต้องไปดูที่พูดเมื่อวานนี้อาจจะเห็น
อืม
นะฮะว่าไอ้คนออกจากเรือนี้อาจจะไปว่าออกมาแบบงูเห่าอะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม
นะฮะก็ว่ากันไปตามนี้แล้วกัน
คุณเผด็จคิดว่ามีโอกาสที่พรรคภูมิใจไทยจะถูกยุบไหมคะ เพราะว่าคุณ ชูวิทย์เองก็มีการไปยื่นเรื่องยุบพรรคเอาไว้เหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องของเงิน
ไอ้การถูกยุบหรือไม่ยุบพรรคเนี่ยนะมันเป็นเงื่อนไขทางการเมือง
บริจาคอะไรแบบเนี้ย อ่า อ่า
นะ มันเป็นเงื่อนไขของการเผชิญหน้ากับอะไรเนี่ยพรรคภูมิใจไทยก็ น่าจะมีหน่วยป้องกันหรือว่ามีส่วนที่ดีในการจะคุ้มครองตัวเองพ้นจากโทษนี้ได้
จะเกี่ยวกับ
อย่างน้อยเนี่ยเขาก็มีแรงต้านทานสูงกว่าพรรคก้าวไกล
อ่า
สูงกว่าพรรคเพื่อไทย
จะเกี่ยวกับภาพที่เราไปเห็นว่าร่วมรับประทานอาหารกับลุงป้อมถึง2ครั้ง2คราไหมคะ
เพราะผมไม่เชื่อว่าการไปรับถังของลุงป้อมเนี่ย มันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
อ่า
เพราะอย่างที่เราพูดเมื่อวานเนี่ยว่าการได้ประโยชน์ของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้ง หาร500 บาท2ใบ คนที่ทำให้เกิดเรื่องนี้คือพลเอกประวิตร
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นการที่ พรรคภูมิใจไทยไปกินข้าวลุงป้อมมันไม่สามารถจะเปลี่ยนเหตุการณ์ได้
อืม
มันเปลี่ยนเรื่องราวไม่ได้เพราะป้อมเองก็จะมีประมาณสัก50สมมุติ40 50ภูมิใจไทยวันนี้ก็อาจจะยืนอยู่ที่60 70 2คน130มันไม่มีผลทางการเมือง
อืม อือฮึ
เว้นแต่ว่า พรรคเพื่อไทยจะมาเหลือ170บวกกับก้าวไกลแล้วไม่ถึง
อืม
250นะแกนรัฐบาลเก่าก็จะกลับไปรวมตัวกันใหม่
อือฮึ
ถึงวันนั้นป้อมได้เป็นนายกได้
อืม
ต้องเป็นจากขบวนการนั้นเมื่อพรรคเพื่อไทยล้มเหลวในการเลือกตั้ง
อืมอืม
หรือประชาชนไม่สนับสนุนอย่างที่เขาคิด
อือฮึ
คือเมื่อพรรคก้าวไกลกับพรรค เพื่อไทยรวมกันแล้วไม่ได้250หรือต่ำกว่า หรือเกินไปได้นิดหน่อยก็จะมีการถอนตัวมีงูเห่าออกมาใหม่และไล่กันออกไปเพราะว่า
อืม
พรรคที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยก้าวไกลวันนี้ พรรคคุณเสรีก็ไปโดนใน บัตร2ใบ นะหาร500ทำจนพรรคเล็กลงแล้ว
ค่ะ
พรรคที่จะเป็นแนวร่วมอื่นก็ไม่มี นะวันนี้ก็ยังไม่เห็นนะก็ยังไม่เห็นแต่กลุ่มรัฐบาลเก่าเนี่ย ถ้าเผื่อพรรคเพื่อไทยถอยลงมากลุ่มรัฐบาลเก่าก็จะได้เสียงมากขึ้น การกลับไปอยู่ในรูปการต่อรัฐบาลต่อเนื่องจากคสช.ก็จะเกิดขึ้นใหม่ ถึงวันนั้นเนี่ยพรรค ของคุณป้อมจะใหญ่กว่าของคุณ ประยุทธ์
อืม
นะมันก็จะกลายเอาคุณป้อมเนี่ยเป็นนายกได้แต่ต้องอยู่ในเมื่อพรรคเพื่อไทยล้มเหลวในการเลือกตั้ง
อืม อืมคะแนนมันถึงจะเฉลี่ยออกอืม
ไม่ได้อย่างที่คิด เพราะพรรคก้าวไกลยังไงก็ไม่ได้มากกว่าเดิมอยู่แล้วแน่นอนเพราะว่ากลไกของการเลือกตั้งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยทำให้เขาเล็กลง นะเขามีผู้แทนเขตได้น้อยแล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์มันจาก150มันเหลือ100เดียวนะ
อืม อืมการไปกินข้าวกันของ คุณอนุทินและพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะเขาไปคุยกันเรื่องจับมือจับขั้วตั้งรัฐบาลหรือคุยเรื่องคดีคุณเผด็จคิดว่า
เรื่องที่ได้ยินคือไม่ใช่เรื่องที่เขาคุยกัน
อ๋อที่เขาออกมาพูดเนี่ยไม่น่าใช่
ก็อาจจะเป็นการไปขอความกรุณาให้ช่วยกันหน่อยในเรื่องที่จะโดนคดีความเรื่องนู้นเรื่องนี้
อืมอืมอืม
นะฮะว่าปปช.จะเอาเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้เนี่ยมาเข้าเป็นเรื่องราวไหม
อืม
นะฮะถ้าปปช.มาชี้ว่าสิ่งที่คุณสยามถูก
แปลว่า
ให้ถอดออกจากตำแหน่งเนี่ยกลายมาเป็นเรื่องปปช.หยิบมาเล่นต่อ มันก็จะกลายเป็นคดีทางอาญาขึ้นมาได้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็เป็นคดีความทางอาญาขึ้นมาได้ กลายเป็นเหตุให้ เสียหายได้ อาจห้ามเล่นการเมือง5 ปี 10 ปีหรือตลอดชีวิตได้ ก็อาจจะเป็นการไป ขอใบบุญ
อืม
นะฮะเพราะว่าวันนั้นมีคุณศักดิ์สยามไปด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะก็อาจจะไปขอใบบุญว่าเรื่องนี้โอเคครับเพราะนั้นเมื่อท่านมีการพูดถึงตำแหน่งนายกคุณอนุทินถึงบอกว่า ถ้าลุงป้อมได้ก็เอาไปก่อนแล้วกัน ไม่
อืม
ผมไม่ยุ่งไม่แข่งด้วย
อ่า
นะฮะคราวนี้ไปอยู่ที่ว่า วันนี้พรรคเพื่อไทยไปถึงไหม ถ้าไม่ถึง
อ่า
อนุทินเขาก็ให้คุณป้อมเป็น พรรคประยุทธ์ก็ต้องให้ป้อมเป็นประชาธิปัตย์ก็ต้องให้ป้อมเป็น
อืม อืม
นะในที่สุดพรรครัฐบาลเก่าก็จะกลับมา แต่ว่านายกก็จะเปลี่ยนจากคุณประยุทธ์เป็นคุณประวิตรแทน
บางคนบอกว่าวันนี้ประเทศไทยไม่ว่าจะมีกี่พรรคก็แล้วแต่แต่คนที่มีโอกาสจะได้เป็นนายกมีแค่สองคนคือไม่ปอประวิตรก็ปอประยุทธ์จริงไหมคะคุณเผด็จ
ไม่จริง
อ่า
มีคนเดียว ประวิตร
อ่า
เพราะว่าประยุทธ์ยังไงในเมื่อพรรค ประชาธิปัตย์ประกาศชัดเจนว่าไม่เอากัญชา
อืม
แล้วก็พรรคภูมิใจไทยก็ยังยืนยันจะเอากัญชา
อือฮึ
แล้วถ้าสองพรรคนี้ต้องไปอยู่ร่วมกัน กับท่านประยุทธ์ เอาคะแนนจากไหนมา สนับสนุนตัวเองเพราะคะแนนจะหายไปจำนวนหนึ่ง
อืม อือฮึ อือฮึ
นะฮะก็หายไปจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ แต่ท่านประยุทธ์เนี่ย
อืม
ท่านอยู่มาได้8 ปีเนี่ยทั้งสองรูปแบบเนี่ยก็เพราะท่านประวิตรดูแลมา
ค่ะ
ถึงเวลาท่านประยุทธ์เขาบอก2 ปีผมไม่เอาหรอกแต่ผมเป็นกลาโหมในมหาดไทยได้ไหม ผมเป็นรองนายกท่านก็ได้เป็นขอดูแลกลาโหมไป ก็ได้ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดหนึ่งคุณ ประยุทธ์ ไม่ยินดีจะอยู่ในสภาเพราะท่านไม่ต้องการเป็นปฏิริษีหมายเลขหนึ่งซึ่งได้เป็นแน่ๆได้เข้าสภาแน่ ไม่ใช่ในฐานะนายกก็ในฐานะสส ได้แน่แต่ท่านไม่เอาอะ
อืม
ไม่เอาปฏิริษีสักเบอร์หนึ่ง
เช่นกันกับคุณอุ๊งอิ๊งและคุณเศรษฐา
อุ๊งอิ๊งเนี่ย เขาไม่เอา เพราะเขามีความจำเป็นเพราะเขาเป็นนายกอยู่แล้ว
อ๋ออ้าว
เขาเป็นว่าที่นายกอยู่แล้ว
แต่คุณเผด็จบอกว่าไม่ได้
ไม่ใช่เขาอยู่ใน character นั้นเขาอยู่ในหมู่บทนั้นอยู่แล้วมันจำเป็นต้องไปเสียปฏิริษีอีกอันหนึ่งทำไมอ่ะ ก็ไปให้ผู้สนับสนุนพรรคคนอื่นดีกว่า
อืม อืม
ทำไมต้องไปเสียในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์
ค่ะ
ในเมื่อปฏิริษีเนี่ยมันจำเป็นสำหรับไปตอบแทนคนที่หลีกทางให้
อือฮึ
กับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาในพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
เพราะพรรคเพื่อไทยวันนี้ต้องถือว่าเขาเล่นการเมืองแบบ มุ่งเป้าหมายไปที่ชนะที่จำนวนผู้แทน
อืม
คนจากภูมิใจไทยถ้าออกมาเป็นบ้านใหญ่มีลูกกระพวนตามมา 2-3 คน
อืม
คุณมาพรรคเพื่อไทยเขารับเลย
อา
แต่เพื่อไทยอยู่ในเขตนั้น ต้องถอนตัวออกไป
อืม
หลบทางให้คนมาใหม่
อือฮึ
เพื่อเขาถอนไปแล้วแต่เป็นเรื่องเนื้อเชื้อไขเก่าเป็นคนที่มีความสนิทสนมกับ แกนนำของพรรคเพื่อไทยก็ต้องให้เขาเป็นปฏิริษี
อืม
จากจุดเขตเป็นปฏิริษีให้เข้าสภาได้แต่ในฐานะเป็นคนของพรรค
อืม อือฮึ
เป็นปฏิริษี
ค่ะ
หรือให้ตำแหน่งทางการเมืองตอบแทนในอนาคต
อือฮึ
แต่ต้องหลีกทางให้กลุ่มก้อนที่ขยับมาจากพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคตรงข้ามที่มาเข้าในเพื่อไทย
อืม
ซึ่งถ้าเขาออกจากภูมิใจไทยมา3 คน เป็นบ้านใหญ่นะแล้วมาเข้าเพื่อไทย3 คนได้ไป3 คน พรรคเพื่อไทยจะได้เปรียบ6 คน
อืม
ที่เขาเสียไป3เติมไม่ได้แล้วหาคนมาสู้ไม่ทัน
อือฮึ ค่ะ
แต่มาอยู่พรรคเพื่อไทยก็ได้3และไม่ใช่3แบบสมัยเดียว เป็น3แบบจีรังว่องจีรังยั่งยืน
อืม
กว่าพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคที่เสียผู้แทนไป จะไปสร้างคนมาสู้ได้ใหม่ ก็ต้องอีกสมัยหนึ่งหรือ2หรือ3สมัยซึ่ง ซึ่งคนที่เขาคัดเลือกมานี่คือบ้านใหญ่ตัวจริง
อืม
นะซึ่งมีคนจะไปเสียดทานกับรัศมีกับอำนาจเขา น้อยได้ น้อยมากใช้เวลาเป็นสิบสิบปีกว่าจะโค่นล้มตระกูลหนึ่งลงจาก
อืม
จังหวัดจังหวัดหนึ่ง
ถ้าพูดถึงบ้านใหญ่ที่มาเพื่อไทยนะไม่ว่าจะเป็นที่โคราช กำนันป้อใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นที่ชลบุรีคุณปลื้ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสามมิตรที่ตอนนี้มาแค่2มิตรคือคุณสุริยะกับคุณสมศักดิ์ คุณเผด็จวิเคราะห์ว่าเหล่านี้จะช่วยปูทางไปสู่การแลนด์สไลด์ของเพื่อไทยได้มากน้อยแค่ไหน
แน่นอนเพราะว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยเขาอยู่สุโขทัยก็จริงแต่เขาไปดูแลข่าวว่าไปดูแลภาคใต้
อ๋อเหรอคะ
เขาก็ไปดูกลุ่มสสที่ลงสมัครเลือกตั้งใช้ความเป็นสสหลายสมัย
อืม อือฮึ
เป็นคนที่มีคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรีแน่นอน
อืม
เพราะนักข้าราชการในกลุ่มนั้นก็จะไม่กล้าสวนทาง
อ๋อขอนิดหนึ่งลืมอีกท่านหนึ่งก็ที่เพิ่งมาเมื่อไม่กี่วันคุณสุชาติตันเจริญฉะเชิงเทราอ่ะเชิญต่อค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยคนที่มีศักดิ์ศรีเป็นผู้นำทางการเมืองแล้วเนี่ยมีอายุ มีความเชี่ยวชาญในการเลือกตั้ง เขาส่งไปคุมทำไมไม่อยู่สุโขทัยไปคุมปากใต้ไป เพราะความเป็นรัฐมนตรี
อืม
ทำให้อาการเนี่ยไม่กล้าสวนทาง
แม้ว่าจะลาออกแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เขาควรว่าที่คนต่อไปจากรัฐบาลใหม่
อ๋อ
เขาเป็นรัฐมนตรีอยู่แล้วคนเขาก็รู้ก็น่ากลัวอยู่แล้วแต่เขาเป็นว่าที่รัฐมนตรีคนใหม่ของพรรคเพื่อไทยด้วย
อืม
ข้าราชการทั้งหมดก็จะไม่กล้าหือ
อือฮึ
พ่อค้าก็ไม่กล้าชน
อืม
เพราะนั้นเมื่อกระแสหนุนมาแล้วพ่อค้าไม่กล้าชนข้าราชการไม่กล้าหือโอกาสที่กลุ่มก้อนตรงนั้นของพรรคเพื่อไทยจะเป็นสสก็มีมากขึ้น
อืม
หรืออาจจะไปช่วยพรรคประชาชาติก็ได้
อื
ไปเสริมไว้อีกทีหนึ่ง
ม อือฮึ
เพราะประชาชาติเนี่ยเป็นรากเหง้าของฝ่ายค้าน
อือฮึ
การมีตัวรัฐมนตรีรัฐบาลของคุณประยุทธ์ไปกำกับดูแลในนามเพื่อไทย มันก็ทำให้ อำนาจท้องถิ่นต่างๆที่ไม่ได้เกี่ยวการเมืองไม่กล้าขยับตัวขึ้นมามากขึ้นตำรวจก็ไม่กล้า จะเปิดปล่อย เรียกว่าไม่กล้าที่จะเปิดทางให้การแจกทางแจกเงินอะไรไปคนหนึ่งแจกได้คนแจกไม่ได้ก็แพ้แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาสุชาติไปคุมตรงไหน
อือฮึ
เพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาเป็นพรรคใหญ่ แล้วเขาไม่จำเป็นต้องไปต่อรองว่าเองมี7 คนได้ผู้แทน1 คนนะ เขาเป็นพรรคที่มีกระแสวันนี้เขาบอกเอาแม่ทัพลงไปคุมเอาแม่ทัพสมศักดิ์ไปคุมสมรภูมิใต้ แม่ทัพสุริยะ
อืม
ไปช่วยใครทางไหนก็ว่ากันไป แล้วคนพวกนี้พอหลังเลือกตั้งเสร็จก็กลับมาก็ชนะมา
อืม
กำนันก็ได้บำเหน็จเป็นรัฐมนตรี
อืม เห็นคุณสมศักดิ์บอกนนทบุรีแลนด์สไลด์ยกจังหวัด ได้ไหมคะ
เป็นไปได้วันนี้กระแสพรรคเพื่อไทยมันเต็มไปหมดแล้วคนเขาอยากจะเปลี่ยนแปลง
อืม ชลบุรี
คุณบรีก็น็อกหมด
แปลว่าการที่คุณสุชาติหนีจากลงเขตมาลงปาร์ตี้ลิสต์อันนี้
คุณชาติก็อาจจะดูแถวเชิงเทราแถวนี้แหละ
หมายถึงคุณสุชาติชมกลิ่นนะคะ
เอาเธอชมกลิ่นมันก็วันนี้ก็ไม่มีอยู่เมืองชลก็ไม่มีทางไปอยู่แล้ว
ก็เลย
ข่าวก็ว่าคุณสุชาติก็เตรียมตัวไปหาผู้แทนที่อื่นมาสะสมไว้ในพรรค
อืม
รวมไทยสร้างชาติ
อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องเอาผู้แทนตรงนั้นนี่ ถ้าตัวเองไม่ได้ตัวเองไม่ได้ก็ต้องไปเอาจากหาจากที่ไปรบในสามหมู่สมรภูมิที่เขาสามารถสร้างผู้แทนได้
อืม อือฮึ
มารบตรงนี้เสียเงินมากสู้มากแพ้ทั้งกระแสแพ้ทั้งกระสุน
อืม
มันก็รับไม่ไหว
อืม
แล้วข้าราชการวันนี้ ก็แพ้ทั้งกระแสกระสุนแพ้ทั้งกระสือกระสือคือใครคือพวกอำนาจมืดทั้งหลายแหละเป็นที่อยู่กับการเมือง
อืม
ใช่ไหมมีกระแสคือความนิยมประชาชนมีกระสุนคือทรัพยากรในการเลือกตั้งมีกระสือคืออำนาจลับอำนาจเลื่อนล้ำทางการเมือง
อือฮึ
นะฮะทางการเมืองอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันต้องมีสามกระ
อืม ฉะเชิงเทราก็เช่นกันใช่ไหมคะการได้คุณสุชาติตันเจริญมาเนี่ย
สุชาติกับคนบ้านเก่าถิ่นนั้นนะเขาก็อาจจะดูไปถึงปลาจงปลาจีนฉะเชิงเทราปลาจีนขึ้นไปเรียกว่าตะวันออกตอนบนตอนกลาง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นะฮะ
โอ้โอ้โอ้
แล้วก็ไปเชื่อมกับอีสานตอนล่างอีสานตอนกลางอีสานตอนบน
โอ
มันก็มีว่าอีสานฝั่งชายทะเล
้
พวกคุณปลื้มดู
อ่า
เลยขึ้นไป ก็เป็น คุณสุชาติ
อ่า
นะส่วนปากน้ำก็ต้องยกให้คุณป้อมเข้าไป
อ่า
ปากน้ำเนี่ยไม่ไปไหนครั้งแรกก็ว่าจะขยับขยายแล้วก็ไม่ได้ไป เพราะอยู่คุณป้อมการที่ปากน้ำ
ใช่
อยู่คุณป้อมโดยไม่มาเข้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย มันก็ยืนยันอยู่แล้วว่าพรรคพลังประชารัฐคือรัฐบาล
อืม
มันยืนยันอยู่แล้ว
มีบางคนเขาเอาไปเขาไปส่องในปาร์ตี้ลิสต์นะคะ พบว่ามีน้องภรรยา ก็เอางี้เป็นภรรยาของบิ๊กกี่พลเอกนพดลอินทปัญญา
ฮะฮะฮะ
บอกว่าเป็นเพื่อน love ของลุงป้อมเขาบอกว่าคนเนี้ย
ฮะ
น้องน้องภรรยาหรือภรรยาเนี่ยก็จะเป็นตัวเชื่อมอันนี้มันเชื่อมโยงกัน
ไม่ฮะอันนี้เล็กไป
ลึกเกินไปไหมคะเล็กไปเนาะ
ละเอียดตัวนี้มันเป็นเส้นเลือดฝอย
เออ เส้นเลือดฝอย
เส้นเลือดหลักก็คือ พรรคปากน้ำเนี่ย
อ่า
คุณวนาเนี่ยอยู่ในลักษณะเดียวกับคุณทักษิณ
ค่ะ
คือต้องลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ
อืม
คุณวัฒนากับคุณทักษิณเจอกันตลอด
อือฮึ
ในช่วง10 ปีมาเนี่ย
อื
ไปพอคุณทักษิณมาเอเชียคุณวัฒนาก็อาจจะมาเจอมานั่งพูดคุยกันเขามีอารมณ์ความทุกข์ร่วมกันคือไม่ได้อยู่ในประเทศแม่
ม อือฮึ
ประเทศบ้านเกิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณทักษิณจะตั้งรัฐบาล ต้องการเสียงมากมายมหาศาล คุณวัฒนาก็ต้องเอาปากน้ำมาให้คุณทักษิณถึงจะถูก
อืม
เพราะว่า เขามีส่วนร่วมทางจิตใจด้วยกันคือเป็นพวกคนที่ไม่มีแผ่นดินด้วยกัน
ค่ะ
เขาก็ต้องช่วยเหลือกันถูกไหมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วปากน้ำเนี่ยต้องลาออกแล้วก็มีข่าวจะออกมาหลายที
ใช่
เพื่อจะมาอยู่พรรคเพื่อไทย
แต่เจอคดี
แต่ในที่สุดก็ไม่ออก
ค่ะ
ไม่ออกนะไม่ออกก็คือสมัครใจอยู่พลังประชารัฐนั่นมันหมายความว่า พลังประชารัฐกับพรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้ มีปัญหากัน
อืมอืมอืม
ไม่มีปัญหากัน
อือฮึ
แล้วการที่พรรคเพื่อไทยเขาอ้ำอึ้งเรื่องนี้ก็เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ใช่อย่างที่คนถามอยากให้เป็น
อือฮึ
แต่เขาจะตอบเพื่ออะไรต่อไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรมีแต่เสีย
อืมอืม
เขาก็ปล่อยไว้ก่อนคาราคาซังไปอย่างนี้
อือฮึ
นะก็คาราคาซังไป
รอดูผลเลือกตั้ง
เพราะว่าปัจจัยที่คุณวนาไม่เอาพรรคปากน้ำมาไว้กับพรรคเพื่อไทยมันยืนยันว่า พลังประชารัฐคือหนึ่งในรัฐบาลหน้า
ขีดเส้นไว้ตรงนี้หมดเวลาพอดีแล้วเรามารอดูกันหลังผลเลือกตั้งนะคะ
ครับผม
วันนี้หมดเวลาต้องขอขอบพระคุณคุณเผด็จภูริปฏิภาณขอบพระคุณค่ะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับครับ